สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเครื่องดื่มร้อนง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูนมคาราเมลที่ทำจากลูกอมคาราเมลค่ะ ช่วงนี้เราเห็นหลายๆคนนะคะ หลายๆช่องมีการเอาลูกอมเนี่ยมาทำเป็นแบบไอศกรีมบ้าง เอามาทำเป็นเครื่องดื่มบ้างนะคะ วันนี้เราก็เลยอยากจะทำบ้าง เลยเลือกทำเป็นนมคาราเมลร้อนนะคะ เป็นเครื่องดื่มร้อนเนาะ มันทำง่ายแล้วก็หาวัตถุดิบได้ง่ายนะ ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่านมคาราเมลของเรานี้มีอะไรบ้าง สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนมสดค่ะ เป็นนมสดจืดธรรมดานะคะ 150 มล. มีวิปปิ้งครีมค่ะ ไอตัวครีมเนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใครไม่ใส่ก็ให้เปลี่ยนจากครีมเป็นอัตราส่วนของนมแทนนะคะ ก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก 20 มล. เพราะว่าอันนี้เราใช้ 20 มล. เนาะ แล้วก็มีตัวลูกอมค่ะ ลูกอมคาราเมลเนี่ยมีหลายยี่ห้อเลยนะ เพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะ ถูกจริตกับยี่ห้อไหนก็เลือกเอานะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยมันปรับเพิ่มลดได้นะ อย่างวันนี้เราจะใส่ลงไป 5 เม็ด ก็คิดว่าน่าจะ หวานอยู่นะ อาจจะ ต้องลองชิมก่อนถึงจะบอกได้ว่ามันหวานไปหรือเปล่านะคะ โอเค มีวัตถุดิบประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่เอาตัว ลูกอมเนี่ยนะคะ มาทุบให้เขามีความแตกเวลาที่ละลายเนี่ย มันจะได้ละลายได้ง่ายนะคะ ใช้อะไรก็ได้ใช้สากก็ได้นะ พอทุบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเขาไปแกะเปลือกออกได้ประมาณนี้นะคะ เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำตัวนมกันเลยค่ะ วิธีการนะคะ เราก็จะเอานมเนี่ยมาตั้งไฟ อันนี้เรายังไม่ได้จุดไฟนะ เราจะ ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปก่อนนะคะ ก็จะมีวิปปิ้งครีมนะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยตัวลูกอมคาราเมลที่เรา ทุบเอาไว้นะคะ ใส่ลงไป และจากนั้นนะคะ เราก็จุดไฟได้เลย ไฟที่เราใช้จะเป็นไฟอ่อนนะเพื่อนๆ ในระหว่างที่เรากำลังตั้งไฟนะคะ ก็ให้เราคนไปด้วยนะ ให้ตัวลูกอมเนี่ยมันละลายออก ละลายให้หมดนะคะ ตั้งไฟมาสักพักนะคะ ตัว ลูกอมเนี่ยเขาก็จะค่อยๆละลายไปนะคะ เพราะว่านมมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะเนาะ แล้วก็คนต่อไปอะค่ะ จนกว่า ตัวลูกอมเนี่ยเขาจะละลายทั้งหมดเลยนะคะ ละลายหมดดีนะ ตอนนี้นะคะ ตัวลูกอมเนี่ยก็ ละลายหมดแล้วนะคะ แล้วนมก็เริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ก็ให้เราปิดไฟได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไปเทจัดเสิร์ฟกัน อันนี้ก็คือนมคาราเมลฉบับที่ง่ายมากๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเรา เอาไปใส่แก้วกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของนมคาราเมลที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่ ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยนะ ไม่ต้องทำซอสคาราเมลเองนะคะ แล้วก็ รสชาติมันจะต่างกับเวลาเราใช้ไซรัปที่เป็นขวดนะ เพราะว่าลูกอมเนี่ยสำหรับเรารู้สึกว่ามันมีความหอมนัวมากกว่า มันใกล้เคียงกับตัว คาราเมลแท้ๆนะคะ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้ แล้วมันก็ ถือว่าทำออกมาได้ดี รสชาติก็สำหรับเรานะ 5 เม็ดถือว่า ไม่หวานไป ไม่หวานมากไป แล้วก็ไม่หวานน้อยไป คือมันกำลังดีมากๆเลย มีความละมุนหอม กินร้อนๆเนี่ยคือ ลื่นคอที่สุดเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะเพื่อนๆ เผื่อใครอยากกินนมคาราเมลแบบที่ไม่ได้ใช้ไซรัปเป็นขวดนะคะ ก็ลองเอาลูกอมมาทำดู หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ